ครับครูราชัน สลีสองสมนะครับสกรตำบลปออ้อดอนชัยนะครับ วันนี้นะครับจะมา ทำคลิปนำเสนอการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ เบื้องต้นนะครับ คลิปที่แล้วเราทำเรื่อง การดูว่าผึ้ง พร้อมจะเก็บน้ำหวานได้หรือไม่นะครับแต่ตัวนี้นะครับเป็นช่วงฤดูที่สำหรับการเริ่มต้นการเลี้ยงผึ้งนะครับ ที่ว่าหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวเราก็เริ่ม จะมีการ ล่อผึ้งให้มาเข้าอยู่รังนะครับ เพื่อจะเก็บเกี่ยวในฤดูการเก็บเกี่ยวต่อไปนะครับ ขออนุญาตลงนะครับ อันนี้เป็นน้ำผึ้งนะครับที่จากฤดูกาลที่แล้วนะครับของ น้ำผึ้งของรักปุยคำนะครับ จะมีสีค่อนข้าง ใสนะครับ จะหอมนะครับ หอมมีกลิ่นน้ำยางพารานะครับ จากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนสกรตำบลปออ้อดอนชัยนะครับ ก็แนะนำเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีกล่องล่อผึ้งก็จะทำจากไม้นะครับ ขั้นแรกแล้วก็ ไขล่อผึ้งนะครับ ซึ่ง หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวน้ำผึ้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอาไขที่เหลือนะครับ ไปต้มและสกัดเป็นสารล่อผึ้งในครั้งต่อไปนะครับ หรือทำเป็นฟีโรโมนก็ได้ครับ เดี๋ยวจะมาสอนในคลิปต่อไปนะครับ อันดับแรกนะครับ ลักษณะของกล่องที่ดีนะครับ ความหนาของกล่องนะครับ ก็น่าควรจะหนาตั้งแต่1เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ ของไม้นะครับ เพราะว่าการรักษาอุณหภูมิของผึ้ง จะควบคุมได้ดีกว่า ยิ่งหนามากอันนี้จะหนาประมาณ1เซนครึ่งถึง2เซนนะครับ ไม้เนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะหาไม้ได้หรือไม่นะครับ กล่องตรงนี้จะมีขนาดประมาณกว้าง30เซนติเมตรสูงประมาณ20 27 28นะครับ แล้วแต่เนื้อไม้หน้าไม้นะครับ แต่ยาวเนี่ย45เซนติเมตรนะครับ เพราะลักษณะของผึ้งโพรงป่าจะไม่เหมือนผึ้งฟาร์มนะครับ ผึ้งฟาร์มนี่จะมีจำนวนเยอะนะครับ แต่ผึ้งโพรงป่าบางรังจะมีจำนวนไม่เยอะนะครับ เขาจะเลือกชอบอยู่รังประมาณขนาดกลางๆนะครับ เล็กมากเกินไปก็ปริมาณน้ำผึ้งเราก็จะได้น้อยนะครับ แล้วก็กว้างมากเกินไปผึ้งก็จะดูแลรักษา รังผึ้งได้ไม่ดีพอนะครับ ตั้งแต่แมลงศัตรูผึ้งพวกต่อพวกผีเสื้อกลางคืนนะครับ จะเข้าไปรบกวนได้ง่ายนะครับ ลักษณะของกล่องนะครับ อันนี้กล่องเนี่ยครูซันจะทำเองนะครับ สำคัญที่สุดคือตรงฝาด้านบนนะครับ อย่าให้มีรู ร่องนะครับ เพราะผึ้งจะไม่ชอบ ให้มีร่องอยู่บนฝานะครับ เพราะผึ้งทำรังอยู่บนฝาแบบนี้นะครับ ถ้ามีร่องอยู่บนฝาเนี่ยผึ้งจะรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ เขาจะไม่เลือกทำรังนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะกล่องตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องก็จะมี ทางเข้า หลักคือทางเข้านะครับ ทางเข้าแบบนี้นะครับ ที่ถ้าเป็นผึ้งฟาร์มนะครับ จะมีการทำเป็นขีดยาวๆนะครับ อันนี้ผึ้งฟาร์มจะค่อนข้างมีจำนวนเยอะ การดูแลรักษา รังของผึ้งฟาร์มจะทำได้ดีกว่าผึ้งโพรงป่านะครับ ของครูซันเนี่ยจะทำออกแบบเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงเองเราก็จะรู้นะครับว่า ผึ้งโพรงอ่ะ มันจะมีลักษณะนิสัยยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นแบบปิดได้เปิดได้นะครับ ปิดหลีได้นะครับแมลงศัตรูผึ้งจะไม่สามารถเข้าได้นะครับ อย่างเช่นตัวต่อ และรูตรงนี้นะครับ3รู1อันดับแรกคือเป็นรูฉุกเฉินนะครับ เวลาตัวต่อตัวอะไรมารุมตรงนี้ผึ้งก็จะออกตรงนี้ได้นะครับ คือจะมี2ด้านนะครับ6รู2ฤดูร้อนนะครับ เป็นฤดูที่มีความร้อน จะใช้ระบายอากาศ นะครับ สังเกตว่าข้างล่างนะครับ เราจะไม่ค่อย ใช้กาว หรือขี้เลื่อยอุดนะครับ เพื่อเป็นการระบายความร้อนในช่วงฤดูร้อนนะครับ จะทำให้ผึ้งรักษาอุณหภูมิ เป่าความร้อนออกได้ง่ายนะครับ นี่คือลักษณะของกล่องผึ้งนะครับ กล่องเลี้ยงผึ้งที่ดีนะครับแบบนี้นะครับ นี่ก็จะมีคานรับนะครับ ประตูปิด ประตูปิดเปิดรูนะครับรูฉุกเฉินนะครับ อันนี้คือ ที่ครูซันเคยเลี้ยงมาแล้ว อันเนี้ยจะดีที่สุดนะครับสำหรับผมนะครับ ทีนี้ มาดูครับกล่อง เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการใส่ไขล่อผึ้งไขล่อผึ้งก็คือเราที่เราสกัดออกมาเราก็จะทำแบบนี้นะครับ ก็เผาไฟนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ขูดลงไปบนฝากล่อง อันนี้ผึ้งเขาจะทำ รังแบบนี้นะครับ สังเกตดูถ้าเราขูดด้านเนี้ย ขูดเฉียงแบบนี้ ผึ้งเขาก็จะทำรังตามแนวที่เราขีดนะครับส่วนมากนะครับเนาะ ทีนี้มาดูตรงข้างในกล่อง ข้างในกล่องสังเกตดูว่าจะมีรอยดำๆผึ้งเขาจะชอบสีดำๆนะครับ เราก็เผา หนึ่งเป็นการเผาเศษไม้อะไรด้วยนะครับ ที่เราเจาะลงไป เสร็จแล้วปุ๊บ ทาตรงนี้นะครับ เผาไฟทาตรงนี้ ทาตรงนี้ตรงรอยเข้าอันดับแรกนะครับสองด้านกล่องก็จะเห็นดูว่าครูซัน ฝังไปหมดละนะครับ ทางเข้า ด้านข้างสองข้างด้านหลัง อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ ด้านล่างไม่จำเป็นต้องทาครับ นี่คือลักษณะของการ ล่อผึ้งทางเตรียมกล่องล่อผึ้งนะครับ เมื่อทาเสร็จแล้วเนี่ย จะใช้วิธีการลมควันก็ได้ ลมควันโดยใช้กาบมะพร้าวใบทางมะพร้าวจุดแล้วก็เอากล่อง ครอบลงไปนะครับ ให้ควันมัน อบ โดยเฉพาะประเภทไม้อัดนะครับ ไม้อัดที่มีการอบยาอบอะไรมาผึ้งเขาจะสังเกตได้สังเกตกลิ่นได้นะครับ เราก็จะอบเพื่อให้กลิ่นของไม้ของยามันออกไปนะครับ ทีนี้ เราก็ปิดไป สังเกตว่าครูซันจะทำฝา ตรงนี้จะมีเหล็ก มีน็อตขันอยู่นะครับจะให้รู้ว่าฝาด้านไหน อยู่ด้านหน้านะครับ สังเกตดูรอบๆนะครับ อันนี้ทำเองนะครับ ทำเองในคลิปต่อไปจะสอนวิธีการทำนะครับ อันนี้คือไม้หนาคัดพิเศษนะครับหนาหนัก เพราะว่าที่เราไม่ทำกล่องใหญ่ เท่ากับผึ้งฟาร์มนะครับ1การขนส่งการขนย้ายนะครับ2วิธีกระบวนการนำผึ้งออกเวลาเราเนี่ยจะทำได้ยากนะครับเพราะว่าเวลาเรานำผึ้งออกจากรังเนี่ยเราก็จะพลิกตะแคง เสร็จปุ๊บ เราก็จะยก แล้วผึ้งรวงผึ้งก็จะตั้งแบบนี้นะครับ ตั้งขึ้นตั้งขึ้นเราก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อันนี้คือแบบนี้มันจะง่ายนะครับ นะครับ ก็ สนใจนะครับติดตามคลิปของครูซันได้นะครับการเลี้ยงผึ้งโพรงป่าเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราถ้ามีโอกาสต่อไปเราจะสอนทำ ไข่ผึ้ง นะครับแล้วก็ฟีโรโมนล่อผึ้ง นะครับซึ่งครูซันทดลองทำมาเป็น1ปีละเรียบร้อยแล้วนะครับว่าใช้ได้จริงนะครับใช้ได้จริง แล้วก็ สามารถนำมาเผยแพร่ให้กับ คนที่สนใจในการเลี้ยงผึ้งโพรงได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเวลาเข้ามาศึกษาเรียนรู้กับ ทางสกรตำบลปอดอนชัยก็สามารถ นำไปดูและติดต่อสอบถามได้ นะครับ ติดต่อสอบถามทางสกรตำบลปอดอนชัยได้นะครับนี่มีการเลี้ยงผึ้งโพรงหรือเข้ามาดู ศึกษาดูงานข้างหลังได้นะครับก็จะมีผึ้งโพรงเลี้ยงอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ให้ดูว่าทำยังไงทำเองได้ไหมทำเอง จากที่บ้านได้ไหมทำไม่จำเป็นต้องมีซื้อนะครับก็เป็นการเรียกว่าลดต้นทุนทางการประกอบอาชีพนะครับยังไงก็ขอบคุณครับ